สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับและตอนนี้เราอยู่กับเกม Travellers Rest กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับ part นี้ก็เป็น part ที่สี่แล้วนะทุกคนก็หลังจากที่เราไปปลูกผักกันมาใช่ไหมทุกคนผมก็ได้ไปนอกรอบมานิดนึงเนาะก็คือตรงนี้ก็ทำอาหารไปด้วยนะครับนี่เดี๋ยวมาดูอาหารก่อนตรงนี้ผมทำปลาย่างเอาไว้นะทุกคนก็สำหรับปลาย่างของผมนะครับก็มีพวกต้นหอมนะครับกระทงกระเทียมแล้วก็แครอทด้วยนะผสมกันเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเอลอ่อนของเรานั่นเองเนาะก็จะมี ใส่ hop เข้าไปนะครับทั้งขมทั้งหอมเลยนะทุกคนใส่เข้าไปแบบเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับมันเป็นเครื่องบดเมล็ดนะครับนี่พอเราเข้าไปใช่ไหมทุกคนเขาก็จะถามว่าแบบเออต้องการทำอะไรอย่างนี้นะครับสมมุติว่าเราปลูกองุ่นเอาไว้อย่างเงี้ยเราก็มีเมล็ดองุ่นอ่ะเราก็เอามาคั้นในนี้ได้นะครับเป็นน้ำองุ่นแดงแบบนี้นะอันนี้น้ำองุ่นแดงนะครับแต่สีมัน <laughs> มันสีแดงจริงปะเนี่ย <laughs> มันเหมือนสีน้ำเงินน้ำเงินไงก็ไม่รู้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นน้ำองุ่นขาวนะครับผมก็จะทำน้ำองุ่นแดงทิ้งไว้นะครับแบบนี้เลยคือต้องบอกก่อนว่าต้นไม้ของเราเนี่ยคือมันออกผลผลิตแล้วนะครับผมก็เลยเอามาทำได้เนาะตรงนี้ก็ทำพวกหมอทิ้งไว้นะครับนี่ก็ทำทิ้งไว้เนาะ พอเราคั้นเสร็จใช่ไหมทุกคนเราก็มาที่นี่เลยนะครับที่หมักของเราเนาะอันนี้นะครับนี่เราก็จะใช้เป็นเจ้านี่นะครับเป็นน้ำองุ่นขาวนั่นเองเนาะทำเป็นไวน์ผลไม้ขาวใส่ไปเลยนะครับแล้วก็อันนี้เสร็จแล้วนะทุกคนดูนะ ปึ๊บนี่ได้ไวน์แดงแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูไวน์แดงกันสักหน่อยนะครับนี่เลยได้มาสิบขวดนะครับวันนี้เป็นไวน์แดงเนาะก็ ขายอยู่ที่แปดบาทต่อขวดนะครับก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะ ถือว่าแบบสุดยอดเลยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอดูกันว่าเราทำอะไรได้อีกนะครับตอนนี้ทำไวน์โรเซ่ได้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นไวน์ขาวนะตอนนี้ก็แล้วแต่เรานะครับว่าจะเอาอะไรนะครับเอาเป็นไวน์โรเซ่ก่อนไหม นี่สีมันสวยดีนะทุกคนแล้วเราก็สามารถใส่ผลไม้เข้าไปได้อีกนะครับผมจะใส่เป็น juniper เข้าไปนะ เอาสตรอเบอรี่ได้ไหมแล้วก็ เอาองุ่นขาวนี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็หมักไปเลย เรียบร้อย ทีนี้นะครับเราจะเอาของทุกอย่างนะครับ ไปใส่ในสต็อกของเรานั่นเองนะ นี่เลยสต็อกของเราใส่ไปเลยชุบชุบชุบ แล้วก็มีอะไรอีกไหม ไม่มีละประมาณนี้นะครับส่วนพวกอ่าเบียร์พวกอะไรอย่างนี้เราก็มาใส่ในนี้เอานะนี่แล้วเราก็กดอย่างนี้เอา ชืบพอกดหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปใส่ในสต็อกเรานะครับ อ่ะเสร็จแล้วนะทุกคน พอเราเอามาหมดแล้วนะครับมันจะได้อยู่ประมาณยี่สิบแก้วเนาะเราก็ใส่ไปเลยนะครับตอนนี้ก็จะมีปลานะครับแล้วก็มีข้าวต้มธัญพืชด้วยนะโหเหลือสามเองต้องเพิ่มนะเนี่ยแล้วก็มีปลาย่างนะครับในรูปแบบต่างๆนะผมก็ใส่พวกสตรอเบอรี่ใส่สมุนไพรเข้าไปด้วยนะทุกคนก็ลองสูตรไปเรื่อยๆนะครับก็มีประมาณนี้เนาะในตอนนี้นะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูผักกันสักนิดนึงนะครับตอนนี้ภารกิจของเราเนี่ยมันไม่มีให้ทำแล้วนะครับ แต่เราไปเดินดูสักนิดนึงนะนี่ไงหู แอปเปิลเราเก็บได้แล้วนะครับนี่เลยเก็บแอปเปิลมาเลยนี่ เก็บมาเลยนะครับคือแอปเปิลหรือผลไม้อื่นเนี่ยเราก็สามารถเก็บได้ในป่านะ นี่ตอนนี้ก็เก็บมาก่อนนะครับ ชึบไอ้พวกผักที่ยังไม่โตเต็มที่เนี่ยไอ้พวกนี้ก็คือผมปลูกใหม่นะครับ เพราะว่าเก็บไปรอบนึงแล้วเนาะ นี่ก็จะปลูกเป็นระเบียบมากขึ้นนิดนึงนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นพวกอ่าต้นขององุ่นนะครับ นี่ต้นองุ่นข้างล่างก็จะเป็นต้นสาลี่นะครับผม ประมาณนี้เลยนะทุกคน ก็สวยงามมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจะเป็นต้นจูนิเปอร์นะครับ นี่ต้นแหลมๆมาเนาะ แล้วส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นต้นไม้นะครับ เวลาเราฟันไม้เนี่ยมันก็จะได้เมล็ดมาด้วยเนาะ เราก็สามารถปลูกต้นไม้แล้วก็ฟาร์มไม้ได้เหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้เลยนะทุกคนในตอนนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ผมได้สั่งเจ้านี่มานะทุกคน นี่เลยทุกคนเป็นโต๊ะเตรียมอาหารนั่นเองนะครับผม อันนี้ผมสั่งมาจากร้านนะครับ แล้วก็เอาเมล็ดข้าวโพดไปด้วยนะ ข้าวไรซ์แล้วก็บาเล่ธัญพืชด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปลูกกันนะ เดี๋ยวผมจะเอาโต๊ะไปวางไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจัดแจงโต๊ะก่อนนะครับ ผมอยากเอา โอ้โห สวยอะเนี่ย โอ้ยอย่างสวยเลย วางไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ วางคู่เลย แล้วก็เอาอันนี้มาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ ดีไหมทุกคน อ๋ออันนี้ทำอยู่ ยังอันนี้ไม่ได้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ก่อนก็ได้นะ อืม โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูโต๊ะกันนะครับ ว่ามันทำอะไรได้เนาะ ดูโต๊ะ ดูสีทำเป็นแป้งขนมปังได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นซอสมะเขือเทศ ต้องใช้มะเขือเทศ แล้วก็เป็นน้ำมะกอกนะทุกคน ต่อมาก็เป็นเนยนะครับ อันนี้ใช้นมงัวนะครับ ต้องเลี้ยงงัวก่อนแน่นอนเลย <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นน้ำมันหมูนะครับ โห ไขมันจากสัตว์ว่ะ ก็คือต้อง ต้องแบบเลี้ยงสัตว์ก่อน แสดงว่าเราต้องมีปศุสัตว์ก่อนนั่นเองเนาะ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีนะ อันนี้เราทำเป็นแป้งขนมปังไปก่อนก็ได้นะครับ นี่ทำไปเลย เรามีแป้งเยอะมากนะทุกคน ใส่ไปเลย แบบนี้นะครับ รู้สึกว่าขนมปังมันจะใช้เป็นแค่แป้งขนมปังอย่างเดียวนะ นั่นแสดงว่าเดี๋ยวเราแบบทำขนมปังเพิ่มได้ด้วยนะทุกคน แล้วอันนี้อะไรเนี่ย มีข้าวบาเล่คั่วด้วยนะครับ นี่ทำไปเลยนะ ไม่รู้คืออะไร <laughs> ทำไปก่อน ทำไปก่อน เดี๋ยวหลังจากนี้ผมคิดว่าผมน่าจะต้อง อ่า ปลูกผักกันสักนิดนึงนะครับผม มา ขอปลูกผักสักหน่อยนะ ได้มา สามสิบ เมล็ดนะครับผม มาปลูกเลยนะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ก็ปลูกเสร็จแล้วนะครับ ก็มีประมาณนี้นะทุกคน เพราะว่าเมล็ดเรามันจำกัดมากๆเลยนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ก่อนนะครับผม ระหว่างนี้ผมคิดว่าน่าจะต้องไปเปิดร้านแล้วล่ะนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน ขอดูเจ้านี่ก่อนนะ พวกอาหงอาหารนิดนึงนะครับ อาหารเนี่ยผมจะปลดล็อกซุปไปด้วยนะครับ นี่เลยปลดล็อกซุปนะครับ แล้วก็สตูด้วยเนาะ สตูเนื้อนะครับ โห ปลดล็อกได้เยอะเลยเนี่ย เอาแซนด์วิชด้วยไหม จะได้พวกแฮมเบอร์เกอร์สมบูรณ์แบบนะ แล้วก็ชีสเบอร์เกอร์ขนมปังปิ้ง โอ้โห ได้เพียบเลยมีแยมด้วยนะครับ ปลดล็อกรัวๆเลยนะจังหวะนี้ <laughs> แล้วก็พวกการเกษตรนะครับ โอ้โห เยอะมากเลย ผมขอเอาพวกอาหารก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นไส้กรอกนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นอะไรวะเนี่ย อันนี้เป็นชิคเคบับเหรอ เป็นพวกเคบับอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เป็นพาสต้า อันนี้ผักดอง เฮ้ย ผักดองอยากได้อ่ะ โห ไอแต้มสีฟ้าไม่พอ จบเลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำขนมปังกันดูนะทุกคน โห โห ทุกคนดูดิ อันนี้ขนมปังปิ้งนะครับ โอ้โห ใช้อะไรบ้างวะเนี่ย ใช้แยมใช้เนยนะทุกคน โอ้โห เฮ้ย ของเยอะมากเลย <laughs> อันนี้เป็นสตูเนื้อนะครับ โอ้โห ต้องมีมันฝรั่ง ต้องมีหอมนะ แล้วก็ต้องมีเนื้อด้วย โอ้ย มีของเยอะมากๆเลย ตอนนี้ต้องมีเนื้อบดละเอียดนะครับ แล้วก็ลำไส้ด้วยนะ โห อันนี้เป็นไส้กรอกนะครับ โอ้โห เบอร์กงเบอร์เกอร์คือแบบมาเต็มเลยอะ โห โคตรเจ๋ง เราเอาขนมปังก่อนแล้วกันเนาะ นี่เลย เอาขนมปังใส่ไปแล้วแล้วก็จัดไป น่าจะประมาณนี้นะทุกคน โอ้โห มีของให้เล่นเยอะพอสมควรเลยนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดร้านกันดีกว่าทุกคน นี่เปิดร้านแล้ว มา ยืนรอลูกค้ากันเลยดีกว่า ลูกค้าคนแรกมาแล้วทุกคน มา จะกินอะไรคนนี้ กินเป็นข้าวนะครับ ข้าวต้ม เฮ้ย คนนี้สั่งปลา เอาแล้วไง มีปลามาแล้วทุกคน ทุกคนสังเกตนะ แบบจานปลาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับพวกถ้วยข้าวอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ มันเป็นอะไรที่แบบเออเจ๋งดีนะ ถ้าเกิดว่าเราแบบเขากินเมนูอื่นอะไรเงี้ย รูปแบบมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยเนาะ โอ้ยมาแล้วมาแล้ว คนมาเพียบ เฮ้ย มีคนสั่งไวน์แล้ว นี่ โอ้ มีคนสั่งไวน์แล้วว่ะ โคตรเอา รวยแน่นอนวันนี้ <laughs> วันนี้ต้องรวยทุกคน มาละ มากันเยอะเลยนะครับ หืม ลูกค้ามากันเต็ม อุ้ยโต๊ะเลอะอีกแล้วตรงนู้น แป๊บนึงนะ หืม ลูกค้ามาแบบไม่หยุดสาย เอาไปกินก่อนนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้โห เฮ้ย ลูกค้ามาเยอะมาก แหม ชื่อเสียงร้านเราเนี่ยมันเลื่องลือใช่ไหมล่ะ แป๊บหนึ่งนะ อ่า ไปกิน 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 โอ้โห สั่งไวน์ สั่งปลาไปกินกันนะครับผม เพียบเลยนะครับ ตอนนี้ก็กินกันอย่างแบบอิ่มหนำสำราญนะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามเนาะ เดี๋ยวก็ปิดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเติมของด้วยนะ เอาละครับทุกคนหลังจากที่ผมเปิดร้านมาถึง อ่า สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะทุกคนก็ถือว่าจะห้าโมงแล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดร้านสักครู่หนึ่งก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาเงินที่เราได้นะครับผมได้มาหนึ่งเหรียญทองกับอีกเจ็ดสิบสามเหรียญเงินเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปซื้อผักกันนั่นเองนะผม เดี๋ยวเรามาดูผักกันสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอดูพวกการเกษตรก่อนนะครับ ว่าเราสามารถปลูกอะไรได้เพิ่มหรือเปล่านะ ตอนนี้รู้สึกปลูกเจ้านี่ได้นะครับ นี่พวกนี้ แล้วก็ปลูกอะไรไม่ได้แล้ว เพราะว่าแต้มสีฟ้ามันหมดนะทุกคน ผมก็ยังงงๆอยู่นะ แต้มสีฟ้ากับสีเขียวเนี่ย มันคือแต้มอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้ฝากแบบทุกคนบอกด้วยนะ เพราะว่า ผมไม่รู้จริงๆนะครับ ว่ามันได้มาจากไหนเนาะ เพราะว่าเวลาที่ผมทำอ่ะ ผมก็ทำแบบโดยรวมนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้รู้เรื่องเท่าไหร่นะ แต่เรามาดูป้ายประกาศกันด้วยนะทุกคน นี่ป้ายประกาศของเรา ตรงนี้คำสั่งซื้อนะครับ ตรงนี้รู้สึกว่ามันปลดล็อกตอนที่ชื่อเสียงเราขึ้นเลเวลสี่เนาะ อันนี้เป็นคำสั่งซื้อนะครับ เป็นคำขอพิเศษสำหรับไอเทมที่สามารถประดิษฐ์ได้นะครับ ในการเสร็จสิ้นคำสั่งซื้อให้ลากรายการไอเทมระบุลงช่องว่างนะครับ ไหนขอดูหน่อยสิ ก็คือของพวกนี้นะครับ เป็นเหมือนของ request เหมือน quest ประจำวันอะไรแบบนี้เนาะ ก็คือถ้าเกิดว่าเรามีของเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปนะครับผม แล้วเราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ประมาณนั้นเนาะ โอเค อันนี้เข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นจ้างพนักงาน ก็ตอนเอ่อชื่อเสียงหกนั่นเองนะทุกคน อีกสักพักนึงเลยอะ่ะ เพราะว่าตอนนี้เราสี่เนาะ ทีนี้เดี๋ยวสั่งของก่อนนะครับ สั่งของดูซิมีของอะไรบ้าง มีลูกพีชด้วยนะ <laughs> ก็จะซื้อเป็นพวกเมล็ดก่อนนะครับ เมล็ดพวกเนี่ยดอกกระหล่ำอะไรแบบนี้นะครับ ตอนนี้ตังค์มันเหลืออยู่ประมาณหกสิบกว่าเหรียญนะ หกสิบ หกสิบเอ็ดเหรียญ เราจะไปซื้อพวกเฟอร์นิเจอร์สักนิดนึงนะครับ เฮ้ย ตังค์เราพอซื้อดีป่าวะ พอไหม เฮ้ย พอ นี่เราเอาขวานและโล่ประดับไปเลยนะครับ เท่ สั่งซื้อเลย เรียบร้อยนะครับทุกคน แล้วก็ตอนนี้ก็รอของมาลงนะครับ ระหว่างนี้ผมก็จะ อ่า พรวนดินรอไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาเจออีกทีตอนที่ของมาส่งทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับผม อ่ะทุกคนตอนนี้คำสั่งซื้อจัดส่งได้มาถึงแล้วนะครับ ไปไปดูของที่เราซื้อกันมาดีกว่านะครับ ชื้อขอดูหน่อยสิ นี่ไงเมล็ดนะครับ แล้วก็ขวานด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเราปลูกผักกันนะครับ รีบปลูกเลยเดี๋ยวเราจะรีบนอนด้วยนะ ชุบไปปลูกกันเลยดีกว่า ไม่รู้จะพอหรือเปล่านะครับ ผมพรวนไปได้นิดเดียวเองนะครับ เนี่ยพรวนไปได้แค่นี้เอง <laughs> แทบจะไม่กระเตื้องเลยนะครับ มาปลูกรัวๆเลยนะครับผมตอนนี้ก็อาจจะยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ในฟาร์มผมเนาะ เพราะว่าแบบ เน้นใช้งานก่อนนะครับ จึบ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  อ่ะ ประมาณนี้ จึบจึบ จึบจึบจึบ อย่างนี้ต่อเลยนะครับ ปลูกไปให้หมดเลย เกมนี้ปลูกง่ายอยู่นะครับ ปลูกผักง่ายแต่ว่าพรวนดินยากนะทุกคน อยู่ไหนวะเนี่ย ผัก เออ มา จึบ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  ก็ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค หมดแล้วนะครับ หู เหลือพื้นที่อีกเยอะเลยเนี่ย ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไป เปิดร้านกันอีกสักนิดนึงนะครับ เปิดถึงประมาณสักเที่ยงคืนนะ แล้วเราก็จะปิดร้านนะครับ โอ้โห ร้านโคตรเลอะ เดี๋ยวทำความสะอาดแป๊บนึง ตอนนี้ก็ทำความสะอาดโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะเอาของมาเติมด้วยนะทุกคน ก็จะมีนี่เลยนะครับ เป็นไวน์โรเซ่นั่นเองเนาะ แล้วก็มีขนมปังด้วยนะครับ มาขายของตามที่เรามีนะทุกคน ไป เปิดร้านได้เลยครับผม กิ้งกิ้ง อย่าลืมที่จะต้องจุดไฟด้วยนะครับ เพราะมืดแล้วนั่นเอง มาครับผม จะกินอะไรดี แม่สาวน้อย อาจจะมืดนิดนึง <laughs> เฮ้ย ลืมเลย แป๊บนึง ปิดร้านก่อน ปิดร้าน <laughs> ขอปิดร้านแป๊บนึง ลืม ลืมอันนี้ นี่ทุกคน ที่เราซื้อมา นี่เลย เราติดตรงไหนได้บ้างเนี่ย เราต้องออกไปก่อนปะ เออ เดี๋ยวต้องรอคนนี้ออกไปก่อนนะครับ น่าจะนะ หูลืมเลยอ่ะ อันนี้บวกห้าสิบเจ็ดนะครับ มา ได้เวลาละ เราต้องวางไว้ที่กำแพงปะ นี่ไงติดได้นะครับ เอาไปสักประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่ ประมาณนี้ เอาแก้วเบียร์วางไว้ได้ปะ นี่ไงวางได้ด้วย อ่ะ วางไว้นี่ก่อนนะครับ เราก็น่าจะโอเคละ ไป เปิดร้านสักนิดนึง นิดเดียวเราก็เปิดนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะดูนะว่ามันเพิ่มความพึงพอใจได้เยอะไหมนะครับ คือถ้าเกิดความพึงพอใจเยอะเนี่ย ค่าชื่อเสียงเราก็จะเยอะตามหรือเปล่าเนาะ มา ลองดูกันเอาละครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะครับ ผมก็จะรับสามคนนี้เป็นสามคนสุดท้ายนะผม แล้วก็ปิดร้านนะครับผม แล้วก็เราจะมาดูกันนะครับผมว่าความพึงพอใจของทุกคนเนี่ยเขาอ่าให้เราเยอะมากหรือเปล่านะครับ พวกค่าชื่อเสียงอะไรอย่างงี้เนาะ จะลองดูกันนะทุกคน น่ะ เขาบอกว่าเราเป็นพวกบ้าลัทธิอ่ะ บ้าบอ เฮ้ย บวกหกสิบ อุ้ย เยอะขึ้น เยอะขึ้น โอ้ เยอะขึ้นจริงว่ะเฮ้ย ถ้าเกิดเราอยากอัพเวลเร็วๆเนี่ย ก็คือเราต้องทำร้านเราให้น่าสนใจมากขึ้นนั่นเองเนาะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องประดับต่างๆนั่นเองนะครับ มาติดไว้ที่ร้านนะ เออว่ะ เพิ่มเพิ่มเพิ่ม เจ๋งไปเลยทุกคน ก็ตอนนี้ก็ตีหนึ่งแล้วนะทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนนะครับผม เจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผม สวัสดีตอนเช้าอีกหนึ่งวันนะครับทุกคน มา แต่เราเข้ามาห้องครัวก่อนเลยนะครับ ตอนเช้าเนาะ เฮ้ย นี่เลยทำเป็นเกล็ดขนมปังได้ด้วยนะครับ โดยใช้ขนมปังเนาะไม่รู้ว่าทำอะไรแต่เอาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผม คิดว่าอนาคตน่าจะต้องใช้นะ แล้วก็อันนี้ได้ซุปมาด้วยนะครับ ผมได้ทำซุปทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ปลาย่างของเราเหลือแค่สองเองอะแต่เราทำเพิ่มนิดนึงนะครับ อันนี้เราใส่อะไรดีอะเราใส่เป็นผลไม้ไปไหม นี่ สตรอเบอรี่ <laughs> ใส่สตรอเบอรี่ไป ใส่มะเขือไอ้อันนี้ดีกว่า ต้นหอม กระเทียม แล้วก็แครอทไหม หรือจะเอานี้ไปด้วย กะหล่ำปี ใส่ไปเลย อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็มาที่อันนี้เผาทำมอต่อนะครับ มาทำรัวๆครับผม จังหวะนี้ ไป เราไปดูข้างล่างกันนะครับ ผมได้สั่งซื้อของไปด้วยนะ เมื่อคืนนี้นะครับ รู้สึกว่าน่าจะสั่งกรอบรูปไปเนาะ มาขอดูกรอบรูปหน่อยซิ กรอบรูป เอ้ย ต้องมาที่กล่อง นี่ไงได้กรอบรูปมาแล้วนะครับผม แล้วเราเอากรอบรูปไปติดในบ้านเราด้วยนะ มาติดไปตรงไหนดีวะเนี่ยทุกคน อ่ะ เอากรอบรูปวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ น่าจะโอเคละ เราขึ้นไปได้ไหมชั้นสอง ชึบเฮ้ย ขึ้นไปได้ด้วยเหรอ อ้าว แล้วมีแค่นี้เลย หรือว่ามันมันสามารถต่อเติมได้หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับ แต่คิดว่าน่าจะต่อเติมได้นะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย เออ เฮ้ยโคตรเจ๋ง ถ้าต่อเติมได้นี่ดีเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ก่อนจะเราไปดูพวกผักกับผลไม้ของเรานะครับผม โอ้ตอนนี้เก็บเกี่ยวได้แล้วนะ แล้วก็โอ้นี่ผักของเราโตเรียบร้อยนะผม เก็บเกี่ยวได้หมดเลยนะครับ แล้วก็องุ่นนะเก็บเกี่ยวได้ยัง องุ่นน่าจะต้องรออีกสักนิดนึงนะครับ แต่พวกสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็อู้นี่ไงต้นสาลี่นะครับ โตเก็บเกี่ยวได้แล้วนะ มาเก็บเกี่ยวพวก นี้ก่อนนะครับ พวกสาลี่นะ นี่เก็บเกี่ยวสาลี่ก่อนเลย อันนี้เป็นต้นอะไรเนี่ย ดูแป๊บ อ๋อนี่ก็แอปเปิลนะครับ ส่วนจูปิเตอร์นี่ยังนะครับ รอก่อนนะ จูปิเตอร์ ชึบชึบชึบตอนนี้ก็เก็บผักไปก่อนนะครับ คือเกมนี้ผมไม่ค่อยชอบอย่างหนึ่งนะ เวลาเก็บของอ่ะ ของมันชอบตกไปไกลๆ แล้วก็เวลาเราเดินอยู่ห่างๆอ่ะ มัน มันจะไม่เข้าตัวด้วยนะครับ เราต้องเดินไปเก็บด้วยนะ อันนี้ก็แบบเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากเลย อันนี้สตรอเบอรี่นะครับผม อู้อู้อู้นี่มันฝรั่ง สตรอเบอรี่มันฝรั่ง เก็บมาให้หมด แครอทด้วย อันนี้เป็นต้นหอมนะครับ กับกระเทียมนะ เก็บมาครับผม ผักในเกมนี้มันก็สวยดีนะ เก็บมาให้หมด จุ๊บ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 เรียบร้อย ส่วนข้าวนะครับ ต้องใช้เคียวเนาะ นี่แน่ อาเชิบ แล้วก็อาเชิบ เรียบร้อย ก็ได้ผลผลิตมาค่อนข้างเยอะเลยนะ เนี่ย เยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับ หืม เต็มที่ เต็มที่ทุกคน แล้วก็ส่วนข้างล่างเราก็มีอีกล็อตหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็รอมันขึ้นกันอยู่นะครับ เอาละครับทุกคนหลังจากที่ผ่านไป ค่อนข้างที่จะนานพอสมควรเนาะ ตอนนี้ก็จะสองทุ่มแล้วนะครับ ก็ผมได้จัดโต๊ะใหม่นะครับ ประมาณนี้เลยนะทุกคน แต่ว่า เรื่องไฟเนี่ยผมค่อนข้างกังวลมากๆเลยนะครับ เพราะว่าไฟของผมเนี่ยผมไม่ได้ซื้อมานั่นเองนะครับ มันก็อาจจะมืดบ้างนะครับ มาลองดูกันนะครับผมว่ามันจะมืดมากขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะครับ จะมีใครบ่นไหมนะครับ ตอนนี้ก็มีอาหารค่อนข้างเยอะเนาะ ก็จะมีพวกเบียร์ขนมปังนะครับ ปลาปิ้งแล้วก็ไวน์สามสีเลยทุกคนสามรสเลยนะครับ มีซุปด้วยนะครับ มีข้าวต้มธัญพืชด้วยนะ มาแต่เรารอลูกค้ารายแรกมาเลยแล้วกันนะครับผม มาเลยจะกินอะไรโหกินเบียร์ก่อนเลย เบียร์สี่บาทเลยนะครับ แพงมาก มาครับผม กินไวน์คนนี้กินไวน์ ไวน์ขายดีครับ จังหวะนี้ ไม่รู้จะมืดไปหรือเปล่านะครับ โอ้โหขายไวน์ได้รัวๆนะครับ ตอนนี้ต้องหาเงินเข้าร้านแล้วนะครับ เพราะว่าเอาเงินไปซื้อของหมดแล้วนะครับผม เกลี้ยงเลยนะ เดี๋ยวผมจะดูนะครับว่ามีใครบ่นไหม เอ้า สถานที่แห่งนี้มันห่วยแตก ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะเพื่อน ใจเย็นนะ โอเค ดีนะที่เขาใจเย็นลงได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใจไม่เย็นเนี่ยเดี๋ยวเจอไม้กวาดเลยนะ โอ้โห มาเพียบมาเพียบ คือคนเยอะมากเลยนะครับ มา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  กินไวน์กินข้าวกันนะครับ ตอนนี้ตังค์ได้หนึ่งเหรียญทองแล้วนะครับ คือแบบเปิดแป๊บเดียวนะครับ ได้หนึ่งเหรียญทองแล้วอะโคตรดีนะครับ ตอนนี้ผมจัดโต๊ะใหม่ด้วยเนาะ คนก็เลยเข้าเยอะมากกว่าเดิมนะครับ ทำความสะอาดแป๊บหนึ่งนะ นี่ตรงนี้ผมเพิ่มเก้าอี้นะครับ อีกสองอันนะครับ นี่ก็เลยมีคนนั่งเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ข้าแทบไม่เห็นไพ่ตรงนี้เลย <laughs> เอาชิบหายละ ลูกค้าไม่เห็น งานงอกแล้วทุกคน ลูกค้าไม่เห็นอาหารแล้ว ข้ามองไม่เห็นเครื่องดื่มของข้าเลย ทำไงดีวะเนี่ย เทียนไม่มีเลยนะครับทุกคน เทียนแบบเกลี้ยงมากๆเลยนะครับ คือแบบจะซื้อตังก็ไม่มีอะทุกคน เอาไงดี หูบวกเจ็ดสิบสี่เลยอะตั้งแต่เราเอากรอบรูปมานะครับ ของดีทุกคนกรอบรูปเนี่ย ก็มีแบบบวกสามหกบวกอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เพราะว่าแบบ มันไอ้นี่ด้วยแหละทุกคน มันมืดนะครับ ถ้าเกิดว่าสว่างหรือตอนเช้าเนี่ยอาจจะได้ดีกว่านี้เนาะ ตอนนี้ก็ได้มาหนึ่งเหรียญทองนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดร้านก่อนแล้วกันนะครับผม เพราะว่ามันมืดนะทุกคน ลูกค้าเขาแบบไม่ค่อยชอบนะครับ เดี๋ยวมันจะแบบติดลบชื่อเสียงนะทุกคน แค่นี้ก่อนก็ได้เนาะ แต่เราเรามาดูตอนกินข้าวเสร็จกันแล้วนะครับ ว่า เราจะได้ อี พี เท่าไหร่กันเนาะ หกสิบแปด เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ เจ็ดสิบสี่ โอ้ โอเคอยู่นะ ได้เยอะอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ได้หนึ่งเหรียญทองกับอีกสามสิบสองเหรียญเงินเนาะ แต่เราไปซื้อของเติมเข้าร้านกันด้วยนะครับ คืออย่างแรกเลยที่ต้องซื้อเนี่ยคือเป็นพวกเนื้อปลานะทุกคน เนื้อปลานี่สำคัญมากๆเลยนะครับ ซื้อมาสักห้าตัวนะ แล้วก็มีน้ำผึ้งด้วยนะครับ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ โอ้หมดแล้วเหรอ แค่ซื้อสองอย่างนี้ก็หมดแล้วทุกคน โอ้โห แพงมากเลยของ อ่ะ ประมาณนี้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ เฮ้ย อยากได้น้ำมันมะกอกอะ เอาปลาออกก่อนก็ได้ เอาแค่สองตัวก็พอ อยากได้น้ำมันมะกอกมาลองนะครับ แล้วก็เอายีสต์ในครัวมาด้วยนะ นี่ต้องการมากเลย ยีสต์ในครัว น่าจะมีแค่นี้ก่อนนะครับ ไปซื้อเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับทุกคน มันยังไม่เที่ยงคืนใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวผมว่าจะลองไปข้างบนดูนะครับ เพราะว่าตอนนั้นที่ผมไปเนี่ย ผมเจอไก่ด้วยนะทุกคน เออ ผมเจอไก่ด้วยนะครับ ไก่ป่านะทุกคน นี่ อันนี้คือข้างบนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มของนักขุดเหมืองนะครับ เขามานั่งแคมปิ้งกันตรงนี้นะ แต่เราเตรียมอาวุธแล้วก่อนนะครับ นี่เลย ไม้ฟาด ตอนนั้นผมเจอไก่อยู่แถวนี้นะครับ ไม่รู้มันจะออกมาอีกหรือเปล่านะ ตรงนี้เราไปไม่ได้นะครับ เขาไม่ให้ไปเนาะ เขาบอกว่าห้ามไปนะไอ้น้อง เราก็โอเค ไม่ไปก็ได้ เดินทั่วแล้วทุกคน ไม่เจอไก่เลยนะครับ คือตอนนั้นผมมาผมเจอไก่จริงๆนะ ผมตีไก่มาด้วย <laughs> แล้วก็เอาไปทำเนื้อนะครับ เอาไปทำเนื้อไปทำสเต็กเลยนะทุกคน ตอนนอกรอบนะครับ ตอนนี้มาก็นึกว่าจะเจอนะครับ คือในโซนเนี้ยค่อนข้างจะมีแร่เยอะนะครับ ถ้าขึ้นไปข้างบนนะเนาะ นี่ตรงนี้ก็มีแร่นะ แร่เยอะมากเลย แต่ว่าเราไม่มีเวลาขุดแล้วนะครับ เราจะไปนอนแล้วเนาะ เสียดายจังเลย ไม่เจอเนื้อสัตว์เลยนะครับ ส่วนข้างล่างอ่ะมันจะเป็นพวกโซนปศุสัตว์เนาะที่เราเคยไปใน part แรกเนาะ โอเคทุกคนน่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ เดี๋ยวผมไปนอนก่อนนะครับผม แล้วก็มาเจอกันอีกทีตอนที่เช้าเลยแล้วกันนะครับผม ทางงานก็ตัดไปเลย สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูห้องครัวก่อนเลยแล้วกันนะครับ ได้แป้งมาด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ผลิตแป้งต่อเลยนะครับผม ชึบ แล้วก็ตรงนี้เป็นปลาย่างนะครับผมที่ทำเอาไว้ ต่อมาก็จะทำเป็นข้าวต้มธัญพืชนะครับ ตรงนี้ใส่ธัญพืชเข้าไปเลยนะ อ่ะ ประมาณนี้ ใส่เข้าไป แล้วก็ตรงนี้ก็หมักฮอป โอ้ ข้าวไม่มีแล้วทุกคน จบเลย ตรงนี้ได้ไวน์ขาวมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำเป็นไวน์แดงอีกสักนิดนึง อ่ะ ใส่ของที่มีนะครับผม ก็มีพวกของที่เราปลูกหมดเลยเนาะ แอปเปิล สตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็สาลี่นะครับ นี่ ทำให้หมดเลย แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของที่เราสั่งเอาไว้ นี่เลย ปลาดิบ น้ำมันมะกอก น้ำผึ้ง ยีสต์ในครัวด้วยนะครับ ข้างล่าง เดี๋ยวมาดูดิ ผลผลิตเราเป็นไงบ้าง นี่ไงองุ่น ได้แล้วนะครับ นี่เก็บมาเลยองุ่น ปึ๊บ เหมือนองุ่นเราจะเก็บได้สองครั้งนะครับ เพราะว่าผมเก็บครั้งแรกแล้วมันยังไม่หายเนาะ พอเก็บครั้งที่สองแล้วมันหายเลยนะครับ แสดงว่าเก็บได้สองครั้ง สตรอเบอรี่ก็เช่นกันนะครับ เฮ้ยแต่เหมือนสตรอเบอรี่เก็บได้สามครั้งนะ <coughs> นี่เก็บมาเลยครับ จุ๊บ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 โอ้โห อุ้ยผลผลิตเยอะมาก อันนี้เป็นถั่วนะครับ ถั่วแขก ส่วนผักกาดยังไม่ขึ้นนะครับทุกคน ต้องรอก่อนนะครับ ยังไม่โตนะ <laughs> ยังไม่ขึ้นอะไรวะ งงเลยเมื่อกี้ <laughs> ส่วนอันนี้คิดว่าน่าจะเก็บได้แล้วนะครับ พวกข้าวเนาะ เชิบ โอ้โห เก็บมาเลยครับ อย่างนี้เราจะเหวี่ยงไปโดนไอ้พวกนั้นป่าวะ น่าจะไม่โดนเนาะ แค่เรียบร้อย เก็บมา เราได้ข้าวบาเล่แล้วก็ไรซ์ด้วยนะครับ แต่ต้องซื้อเมล็ดมาปลูกเพิ่มนะเนี่ย ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวผมจะเปิดร้านไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าจะได้ตังค์เยอะหรือเปล่านะ ไป ขอเปิดร้านแป๊บหนึ่งนะครับ โห มีคนมาสั่งของเพียบเลยนะครับ นี่เลย เอาไปกินเลยนะครับ นี่อันนี้เป็นซุปนะทุกคน ซุปก็จะเป็นรูปซุปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปกินกันนะ โคตรเจ๋ง นี่ เอาไปกิน เอาปลาเปิดไปกินเลย เฮ้ย พ่อหนุ่มคนนี้กินข้าวแป๊บเดียวเลอะแล้วอ่ะเนี่ย เลอะเก่ง นี่เช็ดแป๊บ ตอนเช้าน่าจะขายของได้เยอะมากเนาะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องความมืดด้วยนะครับ มา ขายของได้รัวๆ เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมได้ทำการเปิดร้านนะครับ นานมากๆเลยนะทุกคนตั้งแต่เช้ายันสองทุ่มครึ่งเลยนะทุกคน ก็ได้เงินไปทั้งหมดนะครับห้าเหรียญทองเลยนะทุกคนถือว่าเยอะมากๆเลยนะเท่าที่ทำนะผม ตอนนี้ก็ติดลบกันไปนะทุกคนเพราะว่ามันมืดนั่นเองนะทุกคนไม่มีไม่มีเทียนนะ โอ้โหติดลบเพียบเลยอ่ะ โอ้ย สงสัยเราต้องสั่งซื้อเทียนมาจริงๆแล้วนะครับ โอเค ปิดร้านเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวค่อยมาเก็บกวาดกันอีกทีแล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราซื้อเทียนมาตุนไว้ก่อนนะครับ สัก สักสิบห้าแท่งเลยแล้วกันอะ เออ ต้องการเยอะๆเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่าเทียนมันค่อนข้างสำคัญนะครับ สิ่งที่ผมจะซื้อต่อไปนะครับ นั่นก็คือเป็นพวกชามข้าวแมวนั่นเองนะครับ ซื้อมาด้วยเนาะ เอาไว้ให้น้องแมวเขามาแบบไอ้นี่นะครับ มานั่งมานอนนะ แล้วก็นี่เลยที่นอนแมวด้วยนะครับ น้องจะได้แบบมีหัวใจขึ้นกับเราสักทีนะ แล้วก็มานั่งใหญ่ด้วยนะครับ ซื้อมาสองอันเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีมานั่งอยู่แต่ว่ามันใหญ่ไม่พอเนาะ แล้วก็มีอย่างอื่นที่เราจะซื้ออีกไหม เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน อ๋อ น่าจะมีพวก พวกเมล็ด พวกแครอท ข้าวสาลีอะไรแบบนี้เนาะ ก็ซื้อมาด้วยนะครับ ซื้อมาตุนไว้เลย อ่ะทุกคนของที่ผมจะซื้อก็จะมีพวกนี้นะครับ พวกเทียน แล้วก็มีชามข้าวแมวที่นอนแมวมานั่ง แล้วก็พวกเมล็ดเอ่อผักต่างๆนะครับผม มี มีใบชานะครับ แล้วก็มีตะเกียง มีหมี ตุ๊กตาเท็ดดี้ด้วยนะทุกคน โอเค ซื้อประมาณนี้นะครับผม แล้วก็หลังจากนี้ก็น่าจะนอนนะครับ แล้วก็เจอกันตอนเช้าแล้วกันนะครับผม สวัสดีกับวันใหม่อีกหนึ่งวันนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูของที่เราสั่งกันเลยนะครับผม ไป นี่เลย ของมาส่งแล้ว โอ้โห ของเพียบทุกคน บอกเลย เยอะมากๆ เยอะจริงนะครับผม เดี๋ยวนะ เราพวกของเครื่องประดับไปตกแต่งกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผม ไป นี่เลย ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะเอาโต๊ะนี้ออกก่อนนะ นี่ โต๊ะพวกนี้ออกก่อนเลยนะครับ แล้วก็ผมจะเปลี่ยนเป็นอันนี้ใส่แทนนะครับ มานั่งขนาดใหญ่เนาะ นี่ เป็นอันนี้นะครับ ใส่ไปเลย นี่มันจะพอดีเลยเห็นไหมทุกคน มันเจ๋งมากเลยนะครับ นี่มันจะเพิ่มคนได้อีกสองคนนั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นให้น้องแมวนะทุกคน เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ นี่ <laughs> เอาไว้กินข้าวไง ต่อมาก็จะเป็นตะเกียงนะครับ ผมจะเอาไว้สักประมาณแถวนี้ได้ไหม ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะ <laughs> ตรงนี้มันก็จะแน่นๆนิดนึงนะครับทุกคน มันไม่มีที่วางละ อ่ะ ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เอาตุ๊กตาหมีมาวางไว้ตรงนี้ นี่ โอ้โห เป็นไง โคตรน่ารักนะครับผม โอเค เรียบร้อย ก็โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้อัดมาน่าจะเกือบสองชั่วโมงแล้วเท่าที่ดูนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับผมที่แบบว่าชิลๆเนาะไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับแต่ว่าสำหรับ part หน้าเนี่ยผมคิดว่าผมคงต้องอ่าปั๊มชื่อเสียงนะครับให้ถึงเลเวลหกเร็วๆนะครับเพราะว่าผมอยากได้นี่เลยนะครับพนักงานนั่นเองนะเพราะว่าตอนนี้เหนื่อยมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราได้พนักงานมาเนี่ยน่าจะช่วยเราได้เยอะมากๆเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ก่อนนะครับผมถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจให้กันก็ฝากกดติดตามกันด้วยเนาะวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ